ยินดีต้อนรับสู่ตำบลนบปริง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา ตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของจังหวัดพังงา ประจำปี 2564 วิสัยทัศน์ตำบลนบปริง ประชาชนอยู่ดีมีสุข ตำบลนบปริงแบ่งการปกครองออกเป็น 8 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านนบปริง หมู่ที่ 2 บ้านปากหลา หมู่ที่ 3 บ้านบางแนะ หมู่ที่ 4 บ้านปริง หมู่ที่ 5 บ้านบางตง หมู่ที่ 6 บ้านบางบ้า หมู่ที่ 7 บ้านเพล และหมู่ที่ 8 บ้านรูงกลวง ลักษณะภูมิประเทศของตำบลนบปริง พื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่ม และที่เนินมีเทือกเขาติดต่อกันเป็นระยะ ทั้งภูเขาดินและภูเขาหิน มีที่ราบตามริมคลองและหุบเขาโดยทั่วไป มีน้ำจากคลองหลา ซึ่งไหลผ่านมาจากตำบลสองแพรก ผ่านหมู่ที่ 8 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 2 ตำบลนบปริง โดยไหลไปบรรจบกับคลองพังงา บริเวณหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 5 ตำบลนบปริง ภูมิอากาศของตำบลนบปริง ได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มที่ ทำให้ฝนตกตลอดทั้งปี ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน ช่วงที่มีฝนตกเล็กน้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ส่วนในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน เป็นช่วงที่มีอากาศร้อนและมีฝนตกบ้างประปราย โดยเฉลี่ยแล้วในปีหนึ่งมีฝนตกประมาณ 93 วัน อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี 27-35 องศาเซลเซียส ตำบลนบปริงมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเสน่ห์ของธรรมชาติอันงดงาม อย่างน้ำตกสะนางมโนรา มีธารน้ำไหลผ่านหลากหลายชั้น โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้มาสัมผัส อีกทั้งมีศาสนสถาน ศูนย์รวมจิตใจให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน ปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา รักษาศีลห้า อย่างสำนักสงฆ์ด่านพระยาพิพิธ วัดอรัญญิกาวาส และวัดมะปริง และยังมีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปกลุ่มแม่บ้านตำบลนบปริง ทำรายได้ให้กับตำบล ส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีคุณภาพในอีกหลากหลายด้าน อาทิ แกงไตปลาสำเร็จรูป น้ำพริกปลาข้าวสาร ขนมทองม้วน ขนมดอกพิงงา ผ้าถุงเพ้น เป็นต้น ในปีพ.ศ. 2564 จังหวัดพังงาได้คัดเลือกตำบลนบปริง เป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองพังงา ได้ดำเนินการฝึกอบรม ให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน ตามโครงการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2564 ซึ่งได้มีการจัดเวทีถ่ายทอดความรู้เรื่อง ข้อมูลสารสนเทศ รูปแบบการพัฒนาระบบสารสนเทศ การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม CIA โดยให้คนในชุมชนเข้าใจถึงสภาพปัญหาระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน และกรอบแนวคิดในการพัฒนาตำบล โดยใช้ข้อมูลจปฐ.กชช. 2 ค ข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และด้านอื่นๆที่ทุกคนเห็นชอบว่า มีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมทั้งการใช้ CIA โปรแกรม เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาทำการวิเคราะห์ ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวจะประมวลผลข้อมูลออกเป็นปัญหาของหมู่บ้านจำนวน 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการพัฒนาอาชีพ ด้านการจัดการทุนชุมชน ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน ด้านการแก้ปัญหาความยากจน และด้านการบริหารจัดการชุมชน ตำบลนบปริงได้นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าว มากำหนดเป็นแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านและตำบล โดยให้ทุกหมู่บ้านนำประเด็นปัญหาที่ได้คะแนนต่ำสุดไปกำหนดกิจกรรม โครงการเพื่อบรรจุไว้ในแผนชุมชนของทุกหมู่บ้าน และกำหนดให้ปฏิบัติตามแผนงาน กิจกรรมที่ได้กำหนดไว้ ตำบลนบปริงได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆ ในการเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ที่จำเป็นต่อการพัฒนายกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตของประชาชน มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและชุมชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่กำหนดกลยุทธ์การพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามแนวทางประชารัฐ และนโยบายไทยแลนด์ 4.0 โดยใช้นวัตกรรมเข้าขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ